สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ วันนี้จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับ โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดครับจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ การพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ แบ่งออกได้เป็น สอง ช่วงครับ ช่วงแรกก็คือช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายนนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับ โดยเป็นลมแปรปรวนครับ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ช่วงที่สองนะครับ ก็คือช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ จะมีฝนลดลงครับ เป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของทั้งสองช่วงนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของทั้งสองช่วงครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม นะครับ ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเป็นจำนวนมากอยู่นะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ และหลีกเลี่ยงการเดินทางช่วงที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้การพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน